แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดทีมแดงผู้ดีมีสถิติสุดแกร่งในบ้านตลอด ยี่สิบสี่ นัดหลังสุด ก่อนเปิดบ้านฟัดเซบียาในศึกยูโรปาลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม รอบ แปด ทีมสุดท้ายคืนนี้ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ภายใต้การนำทีมเอริค เทนฮาก ผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ มีสถิติสุดแกร่งดังภูผาในบ้านตลอด ยี่สิบสี่ นัดหลังสุด ก่อนเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเซบียาในศึกยูโรปาลีก สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม รอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรกค่ำคืนนี้ สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ย้อนกลับไปยังรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฝ่าด่านเรอัลเบติสมาด้วยสกอร์รวม สอง นัด นัดแรกชนะ สี่ต่อหนึ่ง นัด สอง ชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ขณะที่เซบียาเอาชนะเฟเนบาเช่ด้วยสกอร์รวม สอง นัด สองต่อหนึ่ง นัดแรกชนะ สองต่อศูนย์ นัด สอง แพ้ ศูนย์ต่อหนึ่ง ทั้งนี้ยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์มีสถิติน่าเกรงขามยามเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อมีสถิติไม่แพ้ใครในบ้าน ยี่สิบสี่ นัดแบ่งออกเป็นชนะ ยี่สิบเอ็ด นัดเสมอ สาม นัดแพ้ ศูนย์ นัดรวมทุกรายการ